เดี๋ยวมาคุยกันต่อค่ะมาลุ้นกันต่อเพราะว่ามันจะมีเรื่องของ
มาดู
Swing Trade ที่เราคุยกันเป็นประจำทุกวันจาก Fin Hero ด้วยนะคะวันนี้คุยกับเกดค่ะ สวัสดีค่ะ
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 วันนี้จะสวิงดีไหมอ่ะ เดี๋ยวตอนใกล้ๆปิดตลาดเดี๋ยวจะกลัวจะรับสภาพไม่ได้ หมายถึงว่าตื่นเต้นทำอะไรไม่ถูก
อืม
คือถ้าเกิดว่ามี Finance
เกดเสียงเบามากเลยอะ
ฮัลโหลได้ยินไหมคะ โอเค
เพราะอะไรมาคุณผู้ชม
อ่ะขยับใกล้
เวลาที่เราอะอยู่ในสถานการณ์ที่มันอาจจะมีมีคำเขาเรียกมีผลน่ะ
ๆค่ะ
จะบวกหรือจะลบก็ได้ในช่วงที่ตลาดเปิดอะจริงๆแล้วมันจะแบบมันจะควบคุมอารมณ์ยากนิดนึงเนาะแต่อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นจุดหนึ่งเหมือนกันนะคะ ที่เราอยากให้คุณผู้ชมฝึกในส่วนที่มีการตั้งซื้อตั้งขายตั้ง stop loss ในจุดที่เราบอกว่าต้องตั้งตรงจุดนี้เท่านั้น
ค่ะ
ใช่ เพราะว่าถ้ามี Finance Hero ก็ไม่ต้องตื่นเต้นไปค่ะ คือไม่ว่าจะตลาดจะลงแรงขึ้นแรงคือเรามีเอ่อจุดซื้อจุดขายชัดเจนอยู่แล้วนะคะ
อืม
แล้วก็มี Auto Order ช่วยนะคะ เวลาที่แบบเราไม่ว่างดูจออะไรเงี้ยเราก็ตั้งคำสั่งรอไว้เลย
อืม
มันก็ไม่เสียหายอะไรที่เราจะต้องแบบว่า คือคือเราเราเรากังวลได้แต่ว่าเรามีเครื่องมือช่วย ฉะนั้นไม่ต้องกังวลค่ะ <laughs> อ่ะดู estimate ดู
อืม อืมใช่เพราะว่า
estimate
เพราะว่าถ้ามันถึงมันมันแมทช์ให้
ใช่
แต่ถ้ามันไม่ถึงมันก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะคุณผู้ชม
ถูกค่ะนะคะอ้าว
อืม อ่ะมาดู estimate
วันนี้ estimate ก็กระพริบบวกหนึ่งจุดอืมแต่ก็ยังดีนะเมื่อวานก็หนึ่งจุดแบบนี้แหละนะคะ
หนึ่งจุด อ่า
ทีนี้ <clears throat> พอเรา estimate แบบนี้คืออาจจะใครมี Finance Hero เนี่ยอาจจะต้องแวะลงมานิดนึงคือบางทีเคยดูแต่ estimate ใช่ไหมดูทุกเช้าค่ะพี่จอยคุณแนม เลื่อนลงมานิดนึงอยากให้ดูตัวเนี้ยตัว Future Index
อืม
คือถ้าเกิดแบบว่าเราอยากจะรู้ว่าเออ estimate เป็นบวกเป็นลบแบบเนี้ยเราก็กว่าจะรู้อีกทีคือเปิดแล้วก็เฉลยถูกไหมคะ
ค่ะ
แต่ Future Index อ่ะเขาเปิดก่อนเราอันเนี้ย Future Index เขานำทางมาระดับหนึ่งแล้วถ้าเกิดสมมติว่า Future Future คือคือดัชนีอ่าตัวสัญญาซื้อขายล่วงหน้า
อืม อือหือ
เนาะนักลงทุนที่แบบเทรดหุ้นอาจจะต้องเติมความรู้เรื่องของ Future Index เพิ่มเติมเพราะว่าอันเนี้ยช่วยได้เยอะเหมือนกันเราก็เอาใส่ไว้ให้เห็นไหม future ก็เปิดบวกนำเหมือนกันแต่ว่าบวกอ่อนๆถ้าเกิดใครที่เห็นแบบแบบเนี้ยโอเคงั้นแสดงว่าตลาดช่วงแรกอ่ะก็อาจจะบวกได้
อือหือ ค่ะ
อ่าก็อาจจะบวกต่อเนื่องได้ไหมก็ต้องเข้าไปดูตอนตอนตลาดเปิดแล้วว่า most active มีตัวใหญ่ๆเข้ามาหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะเวลาเราดูอารมณ์ตลาดตอนช่วงเช้าเนาะอ่ะ
อืม โอเค
ทีนี้อันนั้นเป็น guideline ตอนเช้าๆแต่ว่าถ้าอยากรู้ว่าวันนี้จะเทรดอะไรนะเราก็เหมือนเดิมนะไปที่สแกนนะคะ Research มาแล้วก็เหรียญตรงนี้นะคะเลื่อนเลื่อนมาตรงคำว่า Research เป็นหัวข้อแรกอยู่แล้วนะคะแล้วก็กระเถิบลงมานิดนึงก็จะเป็น Swing Trade นะจิ้มเข้าไปวันนี้มีสองตัว มาค่ะ ให้พี่แนนเลือกดีกว่าเมื่อวานพี่จอยเลือกแล้ว
เอา ที เค เอ็น ค่ะ
เอา ที เค เอ็น ค่ะ
ใช่แล้ว
นะชอบกินสลายเถ้าแก่น้อยใช่ไหม เดี๋ยวลองดู
เพราะว่า ที เคเอ็น เขาถือเจ้าสัวอยู่ ซึ่งเจ้าสัวแนนถามบ่อยมากว่าแนนเป็นคนหนึ่งที่ยังอยู่ค่ะ
อ๋อล่าสุดล่าสุดเขาไม่ได้ซื้อข้าวตังอย่างเดียวแล้วเขาซื้อปลาเส้นด้วย
ใช่
ว้าวโอ้แต่แต่
อ่ะอันนี้เป็นเป็นประเด็นค่ะที่เขาแจ้งตลาดหลักทรัพย์นะคะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าจะจับจังหวะสำหรับการ swing trade ตรงไหนตรงไหนมีนัยยะ
ค่ะนะคะอ่ะก่อนอื่นเลยนะคะ คือในตัว Swing Trade นะคะ เราก็จะมีชื่อหุ้นให้ให้อยู่แล้วนะคะ จุดซื้อนะคะอ่ะเดี๋ยวเก็บซูมนิดนึงปึ๊บอ่ะจุดซื้อก็คือตรงคำว่า support นะคะเขาให้
อือหือ
ที เค เอ็น เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าบาทห้าสิบ เป็นแนวซื้อนะคะอ่ะแนวขายถ้าซื้อได้แล้วขายที่ไหน ขายที่ ห้าบาทหกสิบห้าเป็นแนวต้านแรกนะคะ
อืม
เป็นแนวขายที่หนึ่ง แล้วก็แนวขายที่สองก็คือ
ค่ะ
ห้าจุดเก้าศูนย์ นะคะ คือเราอาจจะแบ่งขายก็ได้นะคะ
อือหือ
แล้วก็จุด stop loss จุดหนีของเราก็คือ ห้าบาทสี่สิบ เห็นไหม ไม่ต้องกลัวเลยมันชัดเจนมาก ซื้อตรงนี้ ทำกำไรตรงนี้ แล้วก็ถ้าผิดทางก็ stop loss เห็นไหมคะ
ค่ะเขาเขาคิดแบบ risk reward มาให้แล้วเนอะว่าคุ้มค่า
ใช่ ใช่ค่ะอ่ะ
อืม
ทีนี้ ที เค เอ็น นะคะ เราเอานิ้วแตะนะคะ ที่ชื่อหุ้นนะคะ คือก่อนตลาดเปิดเนี่ย เราอาจจะยังไม่เห็นรา- ราคาที่แท้จริงว่าจะเป็นเป็นเท่าไหร่เนาะ แต่ว่า
อือหือ
เราสามารถเอาข้อมูลตรงเนี้ย average price ห้า day มาวิ- มาพิจารณาเพิ่มเติมก็ได้นะว่า
อืม
เอ๊ะ ค่าเฉลี่ย ห้า วันที่ผ่านมาเนี่ย อ๋อ เขาอยู่ที่ ห้าบาทหกสิบ หกสิบเอ็ด นะอ่ะ
ค่ะ
ตีกลมๆก็ ห้าบาทหกสิบ เราก็โน้ตไว้ในใจแล้วว่า
อืม
โอเค ห้าบาทหกสิบ ถ้าเกิดสมมุติว่าราคามันข้ามไปได้เราก็อุ่นใจเนาะ สามารถไปถึง target price ได้ใช่ไหม
อืม
อ่า ทีนี้อันนี้ดูเว็บแรก
อืม
พอดูถัดไปเราก็ไปเหมือนเดิมกดโคดนะคะ โคดเนี่ยก็เป็นแหล่งรวมข้อมูลนะคะของหุ้นรายตัว เมื่อวานปิดที่ ห้าบาทห้าสิบห้า เขาเป็นคนตลกเนาะ
ขำใส่ละไม่ต
<laughs>
ว่าไหม
นี่นี่มี
ลกนะ
เออเป็นคนตลกเออเป็นคนอารมณ์ดี
มุกแต่เช้าเลยนะ
จะใช้คำว่าเขาเป็นคนอารมณ์ดี
อ่ะ เกดเมื่อกี้นี้เราเกริ่นกันเรื่องของเขาไปซื้อเขาไปซื้อ
เจ้าสัว
เจ้าสัวแล้วเขาก็ไปซื้อ พี เอ็ม ใช่ไหมเราดูข่าวเขาได้ไหม
ค่ะ ฮะ
กดดูข่าวได้ไหมคะจากตรงนี้เลย
ข่าวแจ้งตลาดข่าวแจ้งตลาด
ได้สิโธ่
นี่ไง
นี่เลย ไหนๆมาที่โคด ได้สิไปที่
เออ
Company Info นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาที่หนึ่ง อ่ะ เดี๋ยว พอดีมันซูมเนาะ เลื่อนลงมา ข่าวสารเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ New Update
อืม
เนี่ยค่ะ เราสามารถเข้ามาดู ซึ่งเขาจะ คือ ฮีโร่จะทำเอาข่าวล่าสุด
เนี่ย
สาม สามข่าวแรกของหุ้นรายตัวนะคะ
เห็นไหม
ขึ้นมาโชว์
เอ๊ะเขาเหมือนจะเขาเหมือนจะรวมพวกนี้นะพวก
นะคะ อันนี้ก็มี
snack ต่างๆนี่ไปรวมอะไรกับเมเจอร์ด้วยนะเนี่ย
ตรงนี้มีอันอันเพิ่มนี่เออเพิ่งมีอันนี้เพิ่ม
นี่เขาก็มีเมเจอร์ เมเจอร์ก็เป็นผู้ถือหุ้นของเขานะ
อืม
จริงๆอ่ะ
เออ
ถ้าเห็น เห็นข่าวเนี้ยคือร่วมทุนลุยธุรกิจเนี่ย ป๊อปคอร์นแบบซองพร้อมทาน เอาจริงๆก็ ลูกชายก็ชอบกิน <laughs> นะ
เราก็
เอา
คะกดมอ
ชอบค่ะ
เราจะเราจะซื้อเหรอแบบซองเราชอบซื้อเป็นถังไม่ใช่เหรอ
อยากดูข่าว
ไม่หรอกเวลาไปเซเว่นไงคิดว่านะอาจจะไปขายตามร้านสะดวกซื้อหรือเปล่า
แบบถังกินไม่หมดเลยพี่จอย
เออเป็นไปได้เป็นไปได้
อ่าง่ายๆดู Netflix ที่บ้านเนี่ย
<laughs> เด็กๆกินแบบถังไม่หมดไงก็ชอบแบบซองๆอะค่ะ
อ่
แต่มัน
เอออันนี้
า
ถือถือเข้าโรงหนังมันเท่นะ
คือเวลาดูข่าว ใช่ <laughs> ใช่ใช่
<laughs> เราหิวกันหรือเปล่านะ
<laughs> พูดถึงของกินตลอดเลยเนาะอะ
อืม
คือตัวเนี้ยถ้าเกิดสมกดกดมาที่มอเมื่อสักครู่เนี้ยนะคะก็สามารถเข้ามาดูเพิ่มเติมได้ว่าเขามีข่าวอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะคะก็กดเข้าไปดูเนี่ยก็มีชี้แจงการลงทุนจัดตั้ง
อือหือ โอเค
ค่ะ
บริษัทร่วมทุนเห็นไหม
ได้อันดูกราฟก็ได้นะเพราะว่าเปิดตลาดเปิดเร็วเหมือนกันนะเนี่ยวันเนี้ย
ใช่ค่ะเดี๋ยวกด เอ้าเปิดแล้วนี่สรุปว่าเปิดลบนะ
เปิดแล้ว ใช่ค่ะ
อ่าโอเคเดี๋ยวเรา
อืม
back กลับไปนิดนึงจริงๆถ้าจะ back กลับนะคะก็กลับไปที่หน้าเดิมนั่นแหละนะกลับไปหน้า
อืม
quote แล้วก็อยู่ตรงตำแหน่ง
รูดกลับไป
news นะเราไปที่ชาร์ตข้างบนนะคะ
อืม
อ่าชาร์ตทีนี้ ที เค เอ็น เนี่ยเขาให้แนวรับอยู่ที่ ห้าบาทห้าสิบ
อือหือ
ใช่ไหม เราซูมนิดนึงซูมกราฟเรากดเครื่องตัว tool แล้วก็ลองโน้ตดูซิว่าห้าบาทห้าสิบเขาอยู่ตรงไหนวันนี้เขาเปิดเท่าเดิมเนาะเปิดเท่ากับเมื่อวานที่ปิดเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวเกดกด
แบบนี้ก็ยังไม่ได้ของใช่ไหม
ยังค่ะยังเพราะว่าห้าบาทห้าสิบเดี๋ยวดูก่อนนะ อ่ะราคาห้าบาทห้าสิบอยู่ตรงนี้
อือหือ
อ่ะซูมเอาออกหน่อยห้าบาทห้าสิบอยู่ตรงนี้แล้วราคาอยู่เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวกดที่ buy sell หน่อย ห้าบาทห้าสิบอยู่ที่ราคา bid ถ้าเกิดว่าใครที่ตั้งรอที่ห้าบาทห้าสิบก็ต้องรอฝั่ง bid
อืม
แต่ถ้าเกิดห้าบาทห้าสิบย้ายมาเป็น offer ก็คือเราจะได้ของทันทีเลย
อืมต่อแถวอยู่ว่างั้นเถอะ
นะคะอ่ะ ใช่ใช่ก็คือรอคิวรอคิวเนี่ยนะคะรอคิวไม่ต้องไม่ต้องเร่งร้อนพอเราถ้าเกิดสมมติเราได้ห้าบาทห้าสิบจริงๆแล้วอ่ะจริงๆเลยก็ก็ตั้งตั้งขายตามปกติได้เลยหรือจะตั้ง
อืม อือหือ
auto order ก็ได้นะคะเดี๋ยววันหลังเออถ้ามีเวลาจะพาตั้ง auto order เพิ่มนะคะ
ได้ได้
อ่าอันนี้ไปที่สแกนต่ออ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้ดูอยู่ที่ชาร์ตใช่ไหมคะ
ค่ะ
ที่ชาร์ต อันนี้จุดซื้อใช่ไหมอ่าเมื่อกี้จุดขายเขาให้ห้าบาทหกสิบห้า ตีแล้วก็อีกแนวหนึ่งคือห้าบาทเก้าสิบใช่ไหมคะเกดเอาแนวแนวบนเลยแล้วกันนะคะ
อือหือ
อาจจะแถวนี้เนาะนี่ห้าบาทเก้าสิบสังเกตว่าแนวห้าบาทเก้าสิบก็เป็นตรงบริเวณคานของ volume by price ขอบบนพอดี
อืม
ก็เป็นแนวต้านสำคัญนะเนาะฉะนั้นเนี่ยใครที่แบบ swing trade เก็งกำไรเอ่อสั้นๆนะคะก็ขายที่แนวต้านด้านด้านบนได้เลยส่วน stop loss ก็ใกล้ๆกันซึ่งก็น่าจะเป็น low low ของแท่งนี้แหละมั้งคะเนี่ยค่ะโอ้เส้นเล็กมากนะคะคือจะเห็นว่า
อืม
risk น้อยแล้วก็ reward เยอะนะคะ
โอเคอ่ะ
อ่ะไปดูอีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยว
นี่ตัวตัวแรก
ตัวแรกเขาดูอีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
ใช่ใช่ อันนี้ ที แอล ไอค่ะอ่ะกดที่
ที แอลไอ
ที แอล ไอ อ่ะค่าเฉลี่ยห้าวันเขาอยู่ที่เก้าบาทเก้าสิบสองเนาะเอาเมื่อกี้
ค่ะ
ลืมพาดูแนวรับเลยอ่ะดูแนวซื้อคือ เก้าบาทเจ็ดสิบ
อืม
เก้าบาทเจ็ดสิบแนวขายอยู่ที่สิบบาท สิบ บาท สิบ บาท สี่สิบ สิบ บาท เก้าสิบ โอ้โห นี่ให้สามแนวเลยนะคะ
อือหือ
ขายได้ทุกแนว แล้วก็ stop loss เก้าบาทหกสิบ อันนี้อยากขายราคาไหนเลือกเอาได้เลยเนาะ อ่ะ ไปจิ้มที่ชื่อหุ้น ไปดูชาร์ตเลยแล้วกันเนาะ
ค่ะ
อ่ะ อ่ะ อยู่ตรงนี้ราคา เก้าบาทแปดสิบ เขาบอกให้ซื้อที่ เก้าบาทเจ็ดสิบ อ่ะ เราก็ใช้เครื่องมือจิ้มนิดนึง เดี๋ยวเกดใช้เครื่องมือช่วยว่าให้ ให้มันตั้งไปที่ เก้าบาทเจ็ดสิบ เลยเนาะ จะได้ไม่ต้องเลื่อนเยอะ อ่ะ โอเค
อืม
นี่ ตรงนี้ค่ะ แนวสีฟ้า เส้นนี้ก็คือเป็นแนวซื้อ งั้นถามว่าถ้าเราซื้อได้แล้ว ลองดูแนว แนว stop loss แนว stop loss ก็คือ เก้าบาทหกสิบ ก็คือโลของเมื่อวานน่ะ โลของแท่ง แท่งเขียวๆเนี่ยนะคะ
อืม
อืม
ส่วนแนวต้านก็ สิบ บาทถึง สิบ บาทเก้าสิบ อ่ะ ให้ ให้เป็นแนว สิบ บาทแถวๆนี้ สิบ บาทแถวๆนี้ อ่า สิบ บาทนี่แนวหนึ่ง อันนี้ risk กับ reward ก็ใช้ได้อยู่นะคะ
อืม
เห็นไหม เราก็เห็นแล้วว่าถ้าเรามีจุดซื้อชัดเจน จุดหนีชัดเจนเนาะ จุด stop loss อะนะคะ แล้วก็เป้าหมายการขายชัดเจน ไม่ว่าตลาดจะเป็นยังไงไม่ต้องกลัวค่ะ แล้วก็มีหุ้นให้เทรดได้ทุกวันกับ Finansia Hero ค่ะ คุณจอยคุณแอน
โอเคค่ะวันนี้เปิดแล้วเวลาเหลือหน่อยหนึ่งไปดู Real Time Pick Up กันไหมคะ
ได้เลย เดี๋ยวนะ อุ้ย เดี๋ยวนะคะ ซูมเอาปุ๊บ อ่ะ พลิกมาเป็นบวกอีกแล้วนะคะ
สลับบวกลบแหละวันนี้อืม
กดมาที่ Market ใช่ บวกบวกบวกลบลบอยู่เนี่ยนะคะ เนี่ย ตอนนี้ข้างบนนี้เป็นบวกอยู่นะคะ
อืม
อ่า Hero Real Time Pick วันนี้ อ่า ตอนนี้เลย ก็คือเปิดมาตอนนี้อยู่ที่ เก้าโมงห้าสิบเก้า เก้าโมงห้าสิบเก้า เป็น ดับเบิลยู เอช เอ ยู พี
วาซับอืม
ใช่ ใช่นะคะ จะซูมให้เห็นตรงนี้ค่ะ เป็น วาอัพ นะคะ ราคา last อยู่ที่ สามบาทเจ็ดสิบหก Signal Price คือ สามบาทเจ็ดสิบสี่ อ่ะ ถ้าเกิดเราจะซื้อนะคะ กติกาของ Hero Real Time Pick ก็คือซื้อที่ราคา Signal Price คือตั้งราคาตรงๆนี้เลย
อืม
สามบาทเจ็ดสิบสี่
อืม
แต่ถ้าเกิดใครอยากจะซื้อ อยากได้เลย อยากให้ได้ของเลยเนี่ยคือบวกไปแค่ช่องเดียว
ก็ต้องกดเจ็ดหกไป
ไม่ควรเกินนี้นะคะ
อืม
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 แล้วก็จุดเป้าหมายการขายก็คือ target price เนาะ สามบาทแปดสิบสี่ อยากดู stop loss แล้วกดตรงนี้ค่ะ
อืม
กด real time ที่นี่ดูเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ แล้วก็เป็น สามบาทหกสิบสี่ นะคะ
อ่า
อ่ะ เมื่อกี้เห็นเมื่อเช้าคุยกันเรื่อง Stecon นี่ก็ขึ้นมา
อืม
อีกแล้วเนาะ คือให้ซื้อตอน หกบาทแปดสิบห้า แบบเนี้ยถ้าเราเห็นว่าสัญญาณน่ะ บอกให้ซื้อ หกบาทแปดสิบห้า แล้วราคาเขามาถึง เจ็ด บาทแล้วอะ ใกล้เคียงกับ target price อะค่ะ
อืม
บางทีนักลงทุนอาจจะหลีกเลี่ยงการไล่ราคา เพราะว่ามันใกล้เคียงกับ
อืม
target price บางทีเนี่ย เอ่อ สิ่งที่เราจะได้มันอาจจะไม่คุ้มกับสิ่งที่แบบมันเป็น stop loss สิ่งที่เราจะเสียก็ได้นะคะ อาจต้องระมัดระวัง
อืม โอเคค่ะโอเคครบถ้วนค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะเกด
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ค่ะ
ะ
ค่ะ